Hi, I'm Johnny Sai here. Let's study English together. มีนักเรียนบางคนถามมาว่าทำอย่างไรจึงจะอ่านภาษาอังกฤษออกได้ทุกคำและออกเสียงได้ถูก อันนี้คือปัญหาสำคัญของประเทศไทยมาดูกันความจริงไม่ยากนะครับ แต่ว่าเรามองข้ามอ้าวนักเรียนฟังให้ดีนะครับ ตัวสะกดในภาษาอังกฤษนะครับ ช่วยให้ออกเสียงไม่ได้ฟังอีกทีนะครับ ตัวสะกดเนี่ยช่วยให้ออกเสียงไม่ได้ ไม่เกี่ยวกันเลย ตัวสะกดหรือ spelling กับเสียงหรือ pronunciation ไม่เกี่ยวกันนะครับอ้าวยกตัวอย่างนี้ one O N E เห็นไหมครับ เขียนด้วย O N E อ้าวออกเสียงว่า one อ้าวแล้ว W มาจากไหน แปลกใช่ไหมเนี่ยตัวสะกดไม่ได้เกี่ยวเอาว่าเนี่ยดูให้ดีนะดู phonetic ดูตัว phonetic นะครับว่าเนี่ยตัว IPA นะครับว่าแล้วก็ตัว V หัวคว่ำนะครับอ่ะแล้วก็ N N เนี่ยเรียกว่า one ไอ้ตัวนี้นะครับ one เนี่ยเป็นเสียงของ O N E อันนั้นเรียกว่า spelling ลองดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ spelling T W O ออกเสียงว่า two นี่นะครับเลขสองเนี่ยนะครับ two อ้าวมีตัว W แต่ทำไมเสียงไม่ออก เราไม่อ่านว่าทาวู <laughs> เห็นไหมครับ เราอ่านตามตัวเสียงเรียกว่า phonemic transcription อย่าไปอ่านตามตัวสะกดโดยเด็ดขาด ช่วยไม่ได้ เห็นไหมมีเยอะเลยเกือบทั้งนั้นเลยนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่าตัวสะกดกับเสียงไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ถามมานะครับทำอย่างไรจึงจะอ่านออกเสียงได้ทุกคำก็ง่ายมาก นักเรียนต้องรู้จักตัว phonetic symbol phonetic symbol หรือตัว IPA กับเสียงของมันนะอย่างเช่นรูปร่างอย่างนี้มันจะออกเสียงอย่างนี้ รูปร่างอย่างนี้จะออกเสียงอย่างนี้ ในภาษาอังกฤษมีอยู่ 24 สัญลักษณ์ มีพยัญชนะ 24 สระ 20 นักเรียนต้องรู้จักมันให้ได้ แล้วก็เสียงของมันก็จบอ่านได้ทุกคำในโลกเราดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อย่างเช่นคำว่าตัวอย่าลืมนะ อย่างเช่นคำว่า walk เนี่ยเห็นไหมมีตัว L แต่ไม่ออกเสียงนะ L ไม่ออกsalmon เนี่ยเห็นไหมมีตัว L S A L M O N แต่เสียง L ไม่มีดูใน phonemic transcription นะครับ ไม่มีก็ต้องอ่านว่า salmon เห็นไหมเนี่ยอีกสักตัวนะครับอย่างคำว่า calm C A L M ตัว L ก็ไม่ออกเสียง เขาเขียนไว้แต่ว่าไม่มีเสียงก็ไม่ออกก็เอา calm เห็นไหมง่ายไหมครับอย่างคำว่า thumb เนี่ยหัวนิ้วโป้งนี่ครับ thumb T H U M B แต่ว่าตัว B มันสะกดมีแต่เสียงไม่มี ดูที่ตัว phonemic นะครับ มันก็จะออกว่า thumb เห็นไหม thumb ไม่ใช่ thumb เห็นไหมอะไรเงี้ยคำว่า debt D E B T ที่แปลว่าเป็นหนี้ตัว B มันเขียนไว้แต่ว่าเสียงไม่มี เรารู้ได้ยังไงว่าเสียงไม่มี ก็ดูตัวที่ phonemic transcription นี่ไงออกว่า debt debt โอเคนะครับอ้าวคำต่อไปนะครับคำนี้นักเรียนไทยอ่านเป็น surgeon surgeon ถ้าดูตัว phonemic เป็นนะครับ อ่านเป็นอย่างว่า sergeant surgeon เห็นไหมนะครับเนี่ยตัวนี้ surgeon นะครับลงตัวไปนี่ประเทศที่กำลังรบอยู่ขณะนี้ประเทศอิสราเอล นักเรียนส่วนใหญ่เลยอ่านว่าอิสราเอลอ่านตามตัวสะกดอ้าวฟังให้ดีนะครับ ดู phonemic transcription นะครับ มันจะว่า Israel เนี่ยเห็นไหมอ่านนักเรียนพูดตามนะครับ is สะเทือนในคอครับ Israel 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 เห็นไหมไม่ใช่อิสราเอลเห็นไหมถ้าอยากอ่านถูกนะครับ อ่านตาม phonemic อีกอันหนึ่งนะครับยังคำยังรัฐอิลลินอย I L L I อิลิแล้วก็ N O I S มีตัว S แต่ไม่ออกเสียง เราไม่อ่านว่า Illinois อ่านว่า Illinois Illinois เห็นไหมครับ เนี่ยเราเรียกว่าอ่านตามตัว อีกอันหนึงก็คืออีกเสียงหนึ่งนะครับเออขอโทษอีกคำหนึ่งคือ Arkansas นะถ้าเราอ่านตามตัวสะกดจะเป็น Arkansas แต่ถ้าดู phonemic ฝรั่งเขาจะพูดว่า Arkansas It is a state in the southern part of the United States, Arkansas โอเค See you again from อาจารย์นิสัยง่ายไหมครับ การออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูก รู้จักตัว phonetic symbol หลีกเลี่ยงการใช้ภาษาไทยมันไม่ตรง โอเค See you again from อาจารย์นิสัย here. Have a nice evening.